สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ มีภูเขาล้อมรอบบรรยากาศดีอากาศดีมากเลยนะครับ ภูเขาหลายๆ ลูกนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด 5 ไร่เศษๆนะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ โฉนดพร้อมโอนนะครับ อยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบการเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ แยกจากถนนลาดยางชนบทเข้ามาประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเองนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินชมรอบๆ แปลงที่ดินนะครับ ตอนนี้เจ้าของที่ดินท่านได้ปรับที่ดินไว้ได้ไถไว้นะครับ เพื่อจะปลูกไม้ล้อมในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเข้ามาหาแปลงที่ดินนะครับ ถนนกว้างประมาณ 4 เมตร เป็นถนนภาระจำยอมนะครับ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 117 เมตรนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินไปชมหลักหมุดหลักเขตแดนให้ครบทั้งหมด 4 หลักนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งทางขวาคือฝั่งทางด้านนี้ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ด้านข้างความยาวอยู่ที่ประมาณ 55 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นแนวที่ไถใหม่นะครับ ยาวๆนั่นนะครับ ความยาวด้านหลังอยู่ที่ประมาณ 126 เมตรนะครับ มีภูเขาลูกสวยๆอยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเรานะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายคือฝั่งทางด้านนี้นะครับ ฝั่งทางด้านภูเขาด้านซ้ายนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 70 เมตรนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินรอบแปลงที่ดินเลยนะครับ วันนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแปลงที่ดินสวยๆอยู่ใกล้ภูเขานะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านพัก เป็นบ้านพักตากอากาศ เป็นรีสอร์ทเป็นลานกางเต็นท์หรือเป็นสวนผลไม้ก็ดีนะครับ ในตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีของเรา ก็จะรู้จักกันดีนะครับว่ามีอากาศที่ดี ปลูกไม้ยืนต้นปลูกผลไม้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ตำบลชะอมก็มีสวนทุเรียนมากมายนะครับ รสชาติของทุเรียนก็ดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตแดนนะครับ เป็นหลักหมุดนะครับ อยู่ทางด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเข้ามาจากถนนลาดยางชนบทนะครับ ประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเองนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินรอบแปลงที่ดินนะครับ ตอนนี้เราเดินมาฝั่งทางด้านขวานะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอบ้านนาประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับ จังหวัดนครนายก 29 กิโล อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี 41 กิโลนะครับ ส่วนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ 87 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว น้ำตกมิตรภาพบึงไม้หรือสะพานไทยลาวประมาณ 1 กิโลนะครับ ท่านใดที่สนใจต้องการอยากจะซื้อที่ดินที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ อากาศดีนะครับ ติดเขาใหญ่นะครับ ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนนะครับ เป็นเสาปูนที่ล้มมานี่นะครับ ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะมีที่ของท่านอื่นที่ปลูกทุเรียนไว้นะครับ ทุเรียนก็ประมาณปี 2 ปีนะครับ ต้นสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราจะให้ท่านผู้ชมดูสวนทุเรียนของท่านอื่นก่อนนะครับ ที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินแปลงนี้ สามารถที่จะปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ได้เลยนะครับทำบ้านสวนได้สบาย ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ทางด้านหน้าที่เรามองเห็นที่มีรถวิ่งผ่านนะครับ เป็นถนนลาดยางชนบทนะครับ อยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินของเราเลยประมาณ100 เมตร มีน้ำมีไฟนะครับ ครบสบายเลยนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอากาศดี ลมพัดเย็นสบายนะครับ มีสัตว์ป่าอยู่บนภูเขาอีกเยอะเลยนะครับ เสียงนกร้องธรรมชาตินะครับ ในส่วนนี้คือส่วนที่ท่านเจ้าของท่านได้ไถปรับไว้นะครับ เพื่อจะทำไม้ล้อมนะครับ ไม้ขุดไม้เลี้ยงนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะได้ไม้ขุดล้อมนะครับ ไม้เลี้ยงติดต่อได้นะครับ เรามีสวนไม้ล้อมอีกเยอะเลยนะครับ ให้ท่านได้เลือกซื้อนะครับ ในแปลงที่ดินของเราก็ยังมีทุเรียนอีกประมาณ15ต้นนะครับ อายุ2ปีต้นสวยงามเลยนะครับจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปดูต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็ยังมีไม้ยืนต้นอีก หลายต้นหลายชนิดนะครับนอกจากทุเรียนแล้วก็ยังมี มะม่วง กระท้อน มะยงชิด แล้วก็ มีสาเกนะครับ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะครับ แนวเขตแดนของเราก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับแนวกอไผ่แนว ต้นกล้วยนี่นะครับตรงไป ภายในสวนนะครับ ต้นมะม่วงเขียวๆสวยๆถอดใบอ่อนนะครับ นี่ก็คือ ต้นทุเรียนนะครับ อายุ2ปีต้นสวยงามเลยนะครับมีทั้งหมด ประมาณ15ต้นนะครับ กล้วย ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ตำบลชะอมของเรานะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์มาพักผ่อน กันเป็นประจำนะครับตอนนี้อากาศก็ยังดียังหนาวอยู่ยังเย็นอยู่นะครับ ช่วงเวลาประมาณสัก4 ทุ่มขึ้นไปนะครับอากาศก็เริ่มเย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตแดน ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังความยาวอยู่ที่ประมาณ126เมตรนะครับส่วนด้านข้างฝั่งทางนี้นะครับ คือฝั่งทางด้านซ้ายถ้าหากเรายืนหันหน้าหาแปลงที่ดินนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็70เมตรนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินออกไป ดูหลักหมุดด้านหน้านะครับ ถ้าเราเดินมา อยู่จุด ด้านบนนะครับด้านหน้าแปลงที่ดินเราก็จะเห็นวิวภูเขาล้อมรอบสวยงามเลยนะครับ มาปลูกบ้านสร้างบ้านสร้างรีสอร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ2ชั้น3ชั้นก็จะมองเห็นวิวเขาล้อมรอบ360องศาเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นสาเก กระท้อนนะครับ ต้นไม้ผลไม้ก็ยัง เขียวๆงามๆอยู่นะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบ ถนนลาดยางชนบททางด้านหน้าที่เรามองเห็นนะครับ ไม่ไกลจากแปลงที่ดินของเราประมาณ 100-200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หลักหมุดหลักเขตแดนด้านหน้านะครับ ยาวตรงไป ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุด สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ